ครับ ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้บริหาร ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวจะสื่อสารกันนะครับ สำหรับ แนวทางหรือว่ากลยุทธ์ ในการที่เราจะร่วมกันปิดบัญชีไตรมาส นี้นะครับ เราจะใช้ ยังไงนะครับ ใช้กลยุทธ์แบบไหน หรือใช้แบบประกันแบบไหนที่จะได้ผลตอบแทนนะ ให้ได้สูงสุดในทีมงานของเรานะครับ ซึ่งผมก็ได้นั่งคิดเรื่องนี้ว่า เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการนำ และเราได้ผลตอบแทนที่ สูงสุดและลูกค้าก็ได้ประโยชน์และก็ง่ายและมันมีความแตกต่างที่ชัดเจนด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราก็น่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่สั้นๆที่เป็นจุดเด่นของเรานะครับ เพราะนั้นผมก็อยากจะให้ข้อมูลกับ ทุกท่านนะท่านที่เป็นผู้บริหาร นะอาจจะมีข้อมูลบ้างอยู่แล้วแต่เราถือว่าเรามาทบทวนและก็แลกเปลี่ยนกันจะได้รู้ว่าผลประโยชน์จริงๆในผลิตภัณฑ์และผลประโยชน์ในส่วนของผู้บริหารนั้นตัวไหนที่เรายังขาดอยู่บ้าง เพราะนั้น เราก็ มาดูกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวที่ผมว่าเนี่ยมันจะตอบโจทย์ได้ยังไงบ้าง นะครับมันก็คือตัว แรกเลยนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตัววางใจนะครับ แบบประกันที่ชื่อวางใจ สิบทับห้า นะครับ ก็คือออมง่ายๆ จ่ายเบี้ยสั้นๆนะครับ ออมง่ายจ่ายเบี้ยสั้นรับเงินคืน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนเงินออมประกันทุกปีไปนะครับ ตัวนี้นะครับนะเพราะนั้นเรามาดูลักษณะของ แบบประกันกันนะครับ คำว่า วางใจ สิบทับห้า นั่นหมายความว่าคุ้มครอง สิบ ปี ชำระเบี้ยประกันแค่ ห้า ปี แต่สำคัญคือเรารับเงินคืนเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปียาวไปถึงปีที่ สิบ เลยล่ะครับ และพอครบสัญญาเนี่ยรับเงินคืนทั้งหมด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ในขณะเดียวกันก็มีความคุ้มครองชีวิตนะครับนะต่างจากธนาคารตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ส่งแค่ ห้า ปี ปีที่ ห้า ถึง สิบ คุ้มครองถึง ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวล่ะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างนะอายุ สามสิบห้า ปี เบี้ยประกันปีละ หนึ่งล้านบาทนะครับอันนี้ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ เบี้ยกับทุนนี้เท่ากันนะครับ นะ หนึ่งล้านบาทไหนใช่ไหมครับเบี้ยปีละหนึ่งล้าน เงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในธนาคารเนี่ยได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อปีโดยประมาณนะครับ มาวางไว้ที่วางใจ สิบทับห้า ได้ แปดหมื่น นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ปีสองก็ล้านหนึ่งก็ได้ แปดหมื่น ปีสามก็ได้ แปดหมื่น ปีสี่ก็ได้ แปดหมื่น ปีที่ห้าเราหยุดส่งแล้ว เราหยุดส่งจริงแต่ว่ายังคงได้รับ แปดหมื่น นี้ตลอดนะครับโดยไม่ต้องส่งเบี้ยแล้ว และพอปีที่สิบก็คืนต้นมาทั้งหมดเลยห้าล้าน รวมจริงๆแล้วก็เป็นทั้งหมด ห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาทคือกำไร เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่ามีความคุ้มครองชีวิตนะครับตั้งแต่เริ่มต้นคือหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ และสูงสุดคือห้าล้านห้าแสนบาทนะครับ นี่คือ ทั้งคุ้มครองชีวิต ผลตอบแทนก็ สูงนะครับนะซึ่งถือว่า ทั้งได้ความคุ้มครองสูง และ มี ผลตอบแทนดีและไม่ต้องเสียภาษีด้วย นะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับอืมนะเงื่อนไขของการรับประกันตัวนี้ สามสิบวันถึงหกสิบห้าปีนะครับ คือชายหญิงนะครับเบี้ยเท่ากันนะครับ อืม เบี้ยเท่ากับทุน นะขั้นต่ำเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อได้ สามหมื่น บาทนะครับ นะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นล้านก็ได้นะ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับนะเราก็สามารถซื้อได้ตัวนี้คือวางใจ สิบทับห้านะครับ นะ ตัววางใจ สิบทับห้านี่ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่โอเคมาสำหรับคนที่นะต้องการ ผลตอบแทนที่แน่นอนนะครับแล้วก็การลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ และภาษีก็ไม่ต้องเสีย ทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผลประโยชน์เรามาดูทีหลังเดี๋ยวก็ดูดูผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Hero Hero สิบทับห้าเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว้าวมากนะครับนะลูกค้าแต่ละคนเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วก็คือรู้สึกว่าผลตอบแทนมันดีมาก นะและแตกต่างจากที่อื่นด้วย นะครับเพราะนั้นนะเราก็มาดูนะครับแบบแบบประกันที่ชื่อว่า Hero สิบทับห้า กันนะครับ นะ ตัวนี้เนี่ย เราสามารถลดหย่อนภาษีไปยาวๆเลยเหมือนกันนะครับ ประเด็นสำคัญคือรับเงินคืนสูงนะครับ ตั้งแต่ปีแรกเลยรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินออมประกันตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงห้านะ และรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่หกถึงเก้า นี่คือข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ข้อแตกในแบบประกัน สิบทับห้า ที่อื่นๆเนี่ยนะครับ ก็คือนะ เอ่อต้องรอ สิบ ปีถึงจะได้คืนทั้งหมด แต่นี่คืนแล้วตั้งแต่ปีที่หกครับ คืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลดหย่อนภาษีได้แสนหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมาดูลักษณะของแบบประกันกันนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของแบบเนี่ยรับเงินคืน ส่งห้าปีนะครับ คุ้มครอง สิบ ปี รับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่หนึ่งถึงห้า และคืนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่หกถึงเก้า และปีสุดท้ายคืนมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความคุ้มครองชีวิตนะครับ สูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ นี่คือความแตกต่างระหว่างวางไว้ที่แบงก์กับวางไว้ตรงนี้นะครับ นะ รับตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า นะฮะ นะ เอ่อ โทษ เอ่อ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะครับ นะ เอ่อ เบี้ยปีละ หนึ่งล้าน เห็นไหมครับ คืนมาปีละ สองแสน เงิน หนึ่งล้านบาทอยู่ในธนาคารได้ สองพันห้าร้อย บาท อยู่ตรงนี้ได้ปีละ สองแสน ก็สามารถเอา สองแสน เนี่ยไปลงทุนต่อ หรือไปปล่อยกู้ หรือไปซื้ออะไรต่างๆ ก็ได้เต็มที่นะครับ นะ ในขณะที่เงินต้นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ และพอปีที่หกสิครับ เห็นไหมครับ ก็คืนเลย หนึ่งล้าน ปีเจ็ดคืนล้าน ปีแปดคืนล้าน ปีเก้าคืนล้าน และปีที่สิบก็ยังคงคืนอีก สี่แสนบาท นะ ก็มีส่วนต่างอยู่ สี่แสนบาทนะครับ ต้นทุน ห้าล้าน คุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แบบนี้เนี่ย ว้าวมากเลยนะครับ ผลตอบแทนถือว่าเยี่ยมยอดมากและคืนเร็ว นะ ตั้งแต่ปีที่หกแล้ว นะ นี่คือตัว Hero สิบทับห้า ครับ เรามาดูทั้งสองตัวนะครับ ผลประโยชน์ของตัวแทนกัน นะ ตัววางใจ สิบทับห้า เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ วางใจ คอมมิชชั่นปีแรกเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ล้านนึงก็ได้ เจ็ดหมื่น นะ ปีสองได้ สามหมื่น ปีสามได้ สองหมื่น นะครับ ตัววางใจ นะ ตัวฮีโร่นะครับ สิบทับห้า นะ คอมมิชชั่นอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วจ่ายไปถึงห้าปีนะ ปีสองก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายไปทุกๆปีปีที่ห้า ทั้งสองตัวนี้ถ้าเรามาดูกันนะครับ ใส่ลงไปดูในระดับ ผลประโยชน์ตัวแรกเมื่อกี้ถ้า ผู้บริหารขายเอง ไม่ว่าเป็นตำแหน่ง เอส ดี หรือว่าตำแหน่ง เอส เอ็ม นะครับ ถ้าขายเองนะค่าคอมปีแรกสมผมพูดถึงตัววางใจ สิบทับห้านะครับ เก็บเบี้ยมาล้านหนึ่งคอมปีแรกก็อยู่ที่นะ อยู่ที่ ทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ลุกลุกเอาเครื่องกิเลสนี่ให้ป้าสินะ เอ่อ คอมปีแรกเบี้ยหนึ่งล้านสมมติว่าเบี้ยหนึ่งล้านนะ คอมปีแรก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นที่บอกตัววางใจเมื่อกี้นะครับ เราก็คูณดูนะฮะ เอ่อหนึ่งล้านก็คือ เจ็ดหมื่น บาทครับ เห็นไหมครับ หนึ่งล้านก็คือ เจ็ดหมื่น บาท นี่ผลประโยชน์ของคอมมิชชั่นตัวแรกนะครับของตัวแทน นะ เก็บเบี้ยหนึ่งล้านก็ สาม เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดหมื่น บาท โบนัสรายเดือนนะครับ ตัวต่อมาจ่ายโบนัสรายเดือน นะเมื่อกี้คือ เจ็ดหมื่น ก็อยู่ที่ สามหมื่น ขึ้นไป เจ็ดหมื่น คูณเข้าไป คูณนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโบนัสรายเดือน ก็ได้อีกนะทั้งหมด เจ็ดหมื่นนะครับคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ก็จะได้ตัวโบนัสรายเดือน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท นะครับเมื่อกี้เราได้คอมมิชชั่น เจ็ดหมื่น นะ ได้โบนัสรายเดือน หนึ่งหมื่นห้าร้อย โบนัสไตรมาสนะครับ โบนัสไตรมาสอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่น คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็อีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย เหมือนกันนะครับ นี่อยู่ในฐานนี้นะครับ ได้โบนัสไตรมาสอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย เห็นไหมครับนี่ และได้โบนัสรายปีสมมติเราสะสมไปรายปีมีคอมมิชชั่นแสนหนึ่งก็ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือผลประโยชน์ ของเอาอีกตัวหนึ่งนะครับ ได้ก็คือค่าแนะนำตัวแทนใหม่ลงตัวแทนใหม่ก็ได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่น ก็อีก เจ็ดพัน นะครับ ก็ได้เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนี่คือผลประโยชน์ของในนามตัวแทนนะครับ นะ ทีนี้เมื่อกี้ ถ้าผู้บริหาร เอส เอ็ม ขายเองก็ผลประโยชน์ในส่วนของ เอส เอ็ม แต่ถ้าเป็น เอ่อ เอช ดี ก็เป็นดัมมี่นะเป็นเป็นเป็นหน่วยซึ่ง เอส ดี ทุกคนก็มีหน่วยดัมมี่อยู่แล้ว ตัวนี้นะครับ ไอในตำแหน่ง เอส เอ็ม สอง นะครับ เอส เอ็ม สอง เอส เอ็ม หนึ่ง เอส เอ็ม สอง นะครับ เอส เอ็ม สอง ก็คือ ได้ค่าบริหารอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดหมื่น ตั้งครับ คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ได้อีก สองหมื่นแปดพัน นะครับ ในนามของ เอส เอ็ม สอง ได้อีก สองหมื่นแปดพัน บาท อ่า และถ้า สมมติว่ามีคนสองคนอ่าสามคนส่งงาน นะก็ได้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคอันนี้แต่ผมผมพูดถึงว่า <coughs> ส่งคนเดียว ได้โบนัสไตรมาสของผู้จัดการนะครับ นะก็คือ เจ็ดหมื่น บาทนะก็ยังไม่ถึงโบนัสไตรมาสในตำแหน่ง เอส เอ็ม สอง โบนัสปีก็ยังไม่ถึงนะครับ โอเคไอ้นี้พูดถึงค่าบริหาร นะและ ก็ยังได้เงินชดเชยอีกครับ ในตำแหน่ง เอส เอ็ม สอง เนี่ย เอส เอ็ม หนึ่ง เอส เอ็ม สอง มี joining อีก นะ joining ก็คือเมื่อกี้ถ้าพูดถึงเบี้ยล้านหนึ่งก็คือได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือได้อีก หนึ่งแสน บาทจากเบี้ยนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ได้แสนหนึ่งตัวชดเชย joining นี่แสนหกก็จ่ายแล้วแต่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเบี้ยหนึ่งล้าน นะก็ได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือเบี้ยแสน <coughs> ผลประโยชน์ตัวต่อมาถ้าเป็นผอ เอส ดี นะครับ เอส ดี ก็จะได้ค่าบริหารเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดหมื่น ครับ คูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็อีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย ครับ <coughs> เอาคิดแต่ค่าบริหารพอ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ในนามผู้อำนวยการ ชดเชยอีกแสนหนึ่ง เป็นแสนบวกอีกแสนหนึ่ง อ่า บวกค่าบริหารในตำแหน่งของ เอส เอ็ม สอง อีก สองหมื่นแปดพัน บวกด้วย นะ <coughs> ค่าชักชวนตัวแทนอีก เจ็ดพัน บวกด้วยโบนัสไตรมาสอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บวกด้วยโบนัสรายเดือนอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย และ บวกด้วยค่าคอมมิชชั่นอีก เจ็ดหมื่น ก็ได้ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ในกรณีที่เราขายตัว วางใจ <coughs> สิบทับห้า หนึ่ง สำคัญคือลูกค้าดูแล้วก็คือไม่ยาว และ ผลตอบแทนดีไม่ว่าตัวฮีโร่หรือตัววางใจก็ตาม นะ เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงของเดือนของการปิดไตรมาสเนี่ย เราทำยังไง ก็ต้องไปเก็บไปดูผลประโยชน์ให้ได้ทุกเม็ดนะครับ ทั้งเงินชดเชย โบนัสรายเดือนโบนัสไตรมาสนะ โบนัสรายปี นะผลประโยชน์ค่าแนะนำ เพราะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับในเดือนนี้ก็ ขอให้ทุกคนวิ่งกันอย่างเต็มที่นะครับ ในเดือนเก้าเนี่ยวันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเรามีการประชุมกัน นะก็วันที่เก้าเนี่ย ก็อย่างน้อยๆในเดือนเก้าก็มีในกลุ่มคนละเก้าเคสนะครับ อย่างน้อยๆขั้นต่ำก็ให้มีคนละเก้าเคส ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะ ก็อยากจะฝากถึง ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับ เดือนนี้เราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็ขอให้เป็นเดือนที่ ดีที่สุดและเป็นเดือนที่ เต็มที่กับพวกเราชาว Innovation นะครับ ขอทุกคนโชคดีนะครับพบกันใหม่ ในการประชุมผู้บริหารในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ